รับมาใช่ไหมคะเมื่อวานนี้
ฮะ
ค่ะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าช่องสามเราคึกคักมากเพราะเป็นวันเกิดด้วยนะคะ แล้วก็มี ห้า หนุ่มค่ะจากวง FT Island มาด้วยนะคะ ซึ่งก็มีแฟนคลับเนี่ยมารอตั้งแต่สิบโมง
ดูสิฮะ
คือเขาบอกว่าร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะ ร้อนก็แบบกางร่มใช่
จองที่
อืม
แดดเปรี้ยงเลย
จะได้แบบ จริงเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะได้แบบใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งพอ FT Island ลงมานะคะ จากเครื่องบินเนี่ยก็คือตรงมาที่ช่องสามเลยนะคะ ก็มี ห้าหนุ่มด้วยกันใช่ไหมคะ
อืม
ฮะ
มีชเวจงฮุนนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าวงค่ะ มีชเวมินฮวานมือกลองนะคะอีแจจินมือเบสค่ะ
อืม
แล้วก็อีฮงกีนักร้องนำนะคะ แล้วก็ซงซึงฮยอนมือกีตาร์เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นวงที่แตกต่างจากวงเกาหลีทั่วไปนะคะ เพราะว่านอกจากจะหน้าตาดีแล้วเนี่ยก็เก่งเรื่องของดนตรีมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นเด็กๆแต่ว่าวางตัวค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะพี่ยุทธ
มีคนหนึ่งมือกลองนั่งข้างพี่
อืม
วางมาดผู้ทรงภูมิประหนึ่งแก่ที่สุดในวง
แต่คือเด็กสุด
เนี่ยดูฮะ
คนนี้เหรอคะ
เด็กสุด ไม่ใช่อันนี้อันนี้คนดังที่สุดของวงเขา
นักร้องนำนะคะ
ใช่ยกอีฮงกีเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
เก่งมาก ดูสนิทอะ
เอ้า คือเวลาคุยกับคนอื่นมีงอน
จริงเหรอ
ค่ะ
เสื้อส้มเนี่ย
คือยังไงต้องสนใจที่เขา
อีฮงกีเนี่ย ต้องสนใจแล้วเขาเป็นคนที่ คือหน้าตาดีต้องยอมรับ
แต่ก็ดีทั้งวง
เสื้อสีเทาป่ะไม่มือกองขวามือผมสีดำอ่ะ
สีสีดำป่ะคะสีดำที่บอกว่าเด็กสุดแต่ว่าดูโต
คือดูทรงภูมิ
ค่ะ แล้วก็พี่ยุทธทำเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ให้กับ
คือเขาบอกว่าเขาจะกินพี่ก็เลยอ่ะจัดมา
ยกมาเลยปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
อืม
จากสมบูรณ์โภชนาคือเขาเรียกว่าเป็นที่ล่ำลือมากอ่ะ
อ๋อค่ะ
หลังจากที่พาน้องชายซีวอนไปทานแล้ว หลังจากนั้นทุกคนที่มาปั๊บต้องมาได้ทานปูผัดผงกะหรี่สมบูรณ์
ค่ะ
ต้องขอบคุณร้านสมบูรณ์โภชนาด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดูแต่ละคนจะช็อกตายอยู่ตรงนั้น
ดู แล้วแล้วเป็นไงบ้างคะเขาทานแล้วเขาบอกว่าไงบ้างคะ
Yes, yes, yes.
ดูสิ
อืม
โอ้
นั่นแหละฮะ
นั่นแหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น่ารักมากๆเลย ฝึกพูดภาษาไทยมาด้วยนะคะ คือทรงซึงฮยอนเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่ารู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของช่องสาม
อืม
ก็เลยฝึกพูดคำอวยพรเป็นภาษาไทยด้วย
อ่ะฟังดูก็ได้
ค่ะ
สวัสดีครับเอ่อ ผม 최정훈 เล่นกีตาร์ครับ สวัสดีครับดรัมมินันครับ สวัสดีครับ เล่นเบสเจจินครับ สวัสดีครับ 보컬 홍기 ครับ สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานนะครัชซึงยอนครับ สุขสันต์วันเกิดช่องสามครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
รับ รับแซ่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กันเรื่อง
น่ารักอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
ค่ะ
อ๋อ
สนุกมากเหมือนพวกพูดสักผลพวกเหมือนผมพูดเกาหลีได้เลย
อ๋อ
คือมีล่ามคอยแปลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เขาเป็นกันเองต้องยอมรับ
ค่ะ
อืม
เออเขาถึงแล้วเป็นเป็นนักดนตรีเป็นวงวงนี้เขาเล่นดนตรีเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เล่าว่ามันยากลำบากนะตั้งแต่เด็ก
คือทุกคนเลย
อืม
ๆเออ
คือรักในการเล่นดนตรีมาก
ใช่ฮะก็ไม่แปลกใจทำไมแฟนในเมืองไทยเขาเยอะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเปิดคอนเสิร์ตด้วยนะคะ สองพันสิบสี่ FT Island sixth Anniversary Concert ค่ะ ซึ่งซึ่งจะมีวันเสาร์นี้นะคะ ที่ไบเทคบางนาฮอหนึ่งศูนย์หก ค่ะ ก็วันเมื่อวานนี้นะคะ คุณกึ้งเฉลิมชัยมาด้วยใช่ไหมคะในฐานะโปรโมเตอร์บริษัท โฟร์ วัน วัน Entertainment จำกัดค่ะ ก็นำเงินจำนวนหนึ่งนะคะ มาร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิข่าวสามด้วยค่ะ แล้วก็ได้นำบัตรมาแจกกันด้วย
อืม
สิบใบให้ห้าท่านท่านละสองใบนะฮะ กรุณาตอบคำถามว่านักร้องนำเขาชื่ออะไร
ค่ะโอ้ยแฟนๆเขาไม่ยาก
แฟนๆรู้อยู่แล้วโอ้
เอาก็ถึงต้องให้แฟนโดยเฉพาะไง
เลย มาเลย
ค่ะ
ตอบเลย
ห้าท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอนะฮะตอบคำถามเท่านั้นโทรเร็วตอบถูกได้เลยนะฮะ
ค่ะ โอ้
โอ้
แล้วก็ต้องขอบคุณทางวง เอฟ ที Island ด้วยก็มาช่องสามก็ถือว่าให้เกียรติเราเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆแล้วมีโอกาสไปดูกันนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะเสาร์นี้นะคะ เสาร์ใช่ค่ะ เสาร์นี้ที่บางนาค่ะ
ที่ไบเทคนะครับ
ไบเทคบางนาค่ะ
อ้าว
อืม
รายละเอียดว่ากันต่อไปดูเรื่องของ